ค่ะเพื่อนๆก็อันนี้ดึกเลยนะคะ ก็คือเราจะนอนแล้วแหละก็คือจะอัดเร็วนึง ก็มีพัสดุมาส่งตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่าเราเพิ่งกลับมาจากเรียนใช่ไหมแล้วแม่เราก็ไปทำงานเราก็เลยไม่รู้ใช้โทรศัพท์ใครอ่านเราก็เลยแกะเลยนะนี่ค่ะ แต่ว่าใส่ไว้นี้เหมือนเดิมนะ ก็นี่ค่ะ ผู้ส่งก็ พัดพัดเออพัดละ พัทรพรนะคะ ทิป กะนี่ก็ชื่อที่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ค่าส่ง สี่สิบสอง บาทนะ เราแกะไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ก็เขาจะส่งของรางวัลให้เราด้วยเราได้รางวัลได้นะ ตัวแรกก็จะเป็น โน้ตนะคะ โน้ตน่ารักมาก
ไม่งั้นนะช่วงนี้นะ ถ้าพี่หมูอยู่ก็ไม่ไปนะก็ต้องให้มันอยู่ให้พี่หมูก่อนอะพี่หมูเอาไปส่งให้แม่ให้แม่กลับเลย
นะคะ เราอ่านให้ฟังก็เขียนว่า ขอบคุณนะที่แลกของกับเรา
ไม่ต้องมา
ของที่ส่งไปอาจไม่น่ารักเท่าไหร่นะ แล้วของรางวัลที่เต็งเล่นด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ รักเต็ง น่ารักมากเลยจะเก็บไว้นะ โอเคชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ ของรางวัลที่เล่นได้ทำไมมันมีน้อย นี่จะแกะ รางวัลจ้าทำไมมีน้อยก็คือจริงๆมันมีเยอะนะคะ เต็มกระปุกเลยแต่ว่า เราแบ่งกับน้องนะคะ น้องมันอยากได้เราก็เลยให้มันไปด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะเล่นให้ดูด้วย ก็ของที่เพจอะ น่ารักมากเลย ของที่เพจก็จะเป็น นี่เลย เป็นเต่านะคะ
แล้วมึงจ่ายวันไหนนะ
เต่า ของเบโดปะ
พรุ่งนี้ห้ามเลย
บาโดโอ้ยไม่รู้
จะเข้ารถนะ
นะคะ เห็นแบบนี้นะคะพืบนะคะพืบ
ถ้าลงจริงก็จ่ายวันที่หนึ่งวันนี้นะ
เราตังค์อยู่ไหนจ่าย
เลย แต่ไม่เป็นไร
อะไร
มันไม่พออยู่ดีแหละ
ไม่พอไหม
แลกกับ จัมโบ้แพนด้าบาของเรานะ
จ่ายอยู่เก้าพันมันจะพอได้ไง
จริงๆตรงเนี้ย คอมันจะขาดด้วยคือแบบ
ก็ยี่ของพี่เดือนจ่ายไปก่อนดีถ้างั้นนะ
คือตรงเนี้ยตอนแหวกปุ๊บอะคอมันจะแบบ จะเหมือนจะขาดแล้วแหละเนี่ย แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเหมือนไม่ดูขาดก็คือเราติดกาวนะคะ เพราะว่า คนที่มีเต่าจะชอบบีบตรงนี้กันใช่ไหมล่ะ เพราะมันนุ่มใช่ไหม มันก็เลยจะขาดง่าย ตรงนี้มันไม่มีตำหนินะ จริงๆ แต่ว่าเราเป็นคนแกะออกไปเองนะ มันเป็นไงเนี่ย ใครมีตัวนี้จะรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรนะ มันบีบไม่ถนัดไง มันบีบแล้วแข็งอะ
ตอบคำถามตลอดก็ต้องเก็บรวบรวมให้โต้เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนกัน
เราก็เลยแกะ สโลนะ เห็นไหม ด้านหลัง มีตำหนินิดนึง
ไม่มีคนถูกก็อย่างมีคนถูกก็ถูก ก็ต้องให้มันเก้าห้าหัวหกร้อยเก้าพันสี่ เก็บตังค์ไงได้สักคนหนึ่งให้โจอี้ให้มัน
หอมมากเลย หอมกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะแลกกับเพื่อนด้วยนะคะ ของที่แลกกับเพื่อนเดี๋ยวก็จะให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูสลามกันดีกว่านะ สลามตัวนี้ เราจะแลกเป็นไอติม เพื่อนแลกเป็นยำโลคุมะของเรานะ และเราแลกของเพื่อนเป็นไอศครีมแบบเป็นใหญ่นะ เดี๋ยวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ สลามสีฟ้าน่ารักว่ะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ โอเคจะตั้งกล้องก่อน เนี่ยเป็นสลามสีฟ้า มันจะนุ่มมากเลยแต่ว่ามันมันไม่สามารถเล่นกับพัดลมได้นะคะเพราะว่าเราลองแล้ว มันไม่ได้เล่นกับพัดลมได้นะอันเนี้ย มันก็ยืดอยู่นะถ้าเราทำให้มันยืดอะ ยืดอยู่นิดนึงนะคะ
เอาชิมเลยมานอนด้วยละ
ดูแล้วแป๊บนึง ค่ะเนี่ย โอเคนะคะ ก็โอเคนะคะมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายถ้าอัดดึกไปก็ขอโทษด้วยจ้ะบ๊ายบาย